สวัสดีครับ ผมนายชาญณรงค์ คุ้มทรัพย์ไอครับ โรงเรียนโสตศึกษาทุ่งมหาเมฆ ปัจจุบันที่เราต้องใช้วิถีชีวิตใหม่ เนื่องจากโรคโควิด สิบเก้า เมื่อเราต้องไปในสถานที่ต่างๆ จะใช้ชีวิตให้ปลอดภัยได้อย่างไร เชิญชมได้เลยครับสวัสดีเฟิร์น สบายดีไหม
สวัสดีไอซ์ คิดถึงจังเลย ขอกอดหน่อย
เดี๋ยวหยุดก่อนเฟิร์น ช่วงนี้ต้องระวังการสัมผัส ทำให้ติดเชื้อโควิดนะ ยังกอดกันไม่ได้ อันตรายครับ แล้วใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือหรือยัง
ยังเลยลืมเอาแอลกอฮอล์ไว้ที่บ้าน
เราต้องเตรียมให้พร้อมนะเฟิร์น งั้นเอาเจลแอลกอฮอล์ของเราไปก่อน
ขอบใจจ้า ไอซ์อย่าขยี้ตาระวังหน่อย เพราะมือของไอซ์อาจสัมผัสกับเชื้อโรคและสิ่งสกปรก อาจทำให้ติดเชื้อโควิดได้นะ ป้องกันไว้ดีกว่า แล้วไอซ์ล้างมือหรือยัง
เราควรล้างมือก่อนใช่ไหม
ใช่จ้า
ขอบใจนะเฟิร์นที่ช่วยเตือนเรา
ไม่เป็นไรจ้ะ
เฟิร์น เราหิวจังเลย
เราไปเซเว่นกันไหม
โอเคครับ
ไอซ์ไอซ์ยังไม่ได้วัดอุณหภูมิเลย
อ้าว ลืมไปเลยครับ ถูกต้องไหม โอเคนะ ได้ของกินมาแล้ว
ได้แล้วเหรอ แต่เดี๋ยวก่อน ไอซ์ฉีดแอลกอฮอล์ที่ของหรือยัง
ยังเลย
ฉีดแอลกอฮอล์ป้องกันเชื้อโรคก่อนนะ
ใช้แอลกอฮอล์ขวดนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วจ้ะ
ถึงเวลาทำงานแล้ว เราต้องไปทำงานก่อนนะ
โอเคจ้า
ได้รับชมกันไปแล้วนะครับ ต้องล้างมือบ่อยๆนะครับ เมื่อไปสถานที่ต่างๆ ไม่ควรใช้มือจับสิ่งของ และอย่าลืมพกเจลหรือสเปรย์แอลกอฮอล์ไปด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านปฏิบัติและป้องกันตนเองให้ดีนะครับ ขอบคุณครับ